อะไรคะ
ไทยบุ๊กแค่ บุ๊ก
วันนี้นะคะ นิยามันนอนในห้องเก็บของนิยากะว่าจะจะทำ
ทำไม
จะทำงานสักหน่อย นี่คือสภาพห้องนะคะ ห้องเก็บของ นิยาจะมาแอบหลบทำงานของนิยาในห้องนี้แหละค่ะ ก็จะมีของโอ้โหรกกันแหละ แต่ก็จะมีมุมเตียงเอาไว้นะคะ เตียงเนี้ย นิยาก็จะเอาไว้นอนทำนู่นทำนี่ คือเป็นห้องส่วนตัวของนิยาค่ะ พูดง่ายๆ แต่นางก็ตามมาจ้า อ่ะ หนูจะทำอะไรคะ หนูตามมา
หนูนี่ งองแง
หนูนี่ไม่อยากไปหาหมอ อ๋อ เขาจะอ่านหนังสือ อ่ะ หนูนิด จะบอกว่านิยา หนูนิดนี่ ขอรีวิวว่าเป็นหนังสือที่ดีมาก นิยาซื้อมาประมาณสามครั้งแล้วนะคะ ครั้งแรก
ฉันนี่ชอบ
เอ่อ แต่นี่ชอบ
มาก
แต่นี่ชอบมาก ตอนแรกเขาก็อ่าน แล้วพอทำไปทำมาใช่ไหมคะ ก็มีบางช่วงที่เขาไม่อ่าน เขาก็ชอบอ่านหนังสืออย่างอื่น นิยาก็โอเค ส่งต่อให้น้องๆคนอื่นไป รอบแรก แล้วปรากฏว่าต่อมาเขาบอกว่าเขาอยากอ่านหนูนิด นิยาก็เลยต้องไปหาซื้อใหม่มาอีก โอ้โห คราวนี้มีค่าส่งค่าอะไรแพงมาก
ฉันอยากจะเอานี้นี้นี้
แป๊บ แป๊บหนึ่งคุณแม่กำลังพูดอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ
นี้ นี้นี้ นี้นี้นี้
แล้วคราวนี้
แล้วก็นี้
เขาก็อ่าน แล้วเขาก็เป็นคนบอกเองว่าเขาไม่อยากอ่านแล้วหนูนิดอะเอาให้คนอื่นไปเลย นิยาก็เลยเอาให้คนอื่นหมดเลย แต่เล่มนี้ยังเหลืออยู่อีกเล่มหนึ่งก็คือ ให้ไม่หมด แล้วเขาก็หยิบมาอ่านแล้วเขาบอกเขาคิดถึงหนูนิดมาก นิยาก็เลยต้องสั่งส่งไปรษณีย์โอ้โหค่าส่งค่าอะไรบานเบอะเลย
มามา
คราวนี้จะ จะไม่ส่งต่อให้ใครละ
มามา มามา
อะไรคะ
ฉันอยากจะเอา
รอสักอีกสองสามปีให้เขาเบื่อมากจริงๆแล้วนิยาค่อยส่งต่ออะอะไรคะ อะไร คะ
I want to have this book, this, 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 this,
มาม่าให้น้องคนอื่นไปหมดแล้ว
this, this,
ลูก ตอนนี้เราเหลือเล่มเดียวไหนดูหน่อยดิมันคือเล่มอะไรคะ
this, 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 this.
หนูนิดไม่อยากไป
Mama.
อ่า หนูนิดไม่อยากไปหาหมอ เป็นเป็น
Mom, why I have just one book and you give it all to my friend?
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาม่าสั่งให้ใหม่แล้วเดี๋ยวมันก็มาโอเค ไม่ยอมเชื่อฟังคุณย่าใช่ไหม ตอนเย็นหนูนิดมีอาการไม่สบายมากกว่าเดิม ตัวหนูนิดร้อนจีปวดหัวน้ำมูกไหลแล้วก็จำ จำยังไงคะ อาชิวอาชิวอยู่ตลอดเวลาคุณย่าจึงบอกว่าพรุ่งนี้จะพาหนูนิดไปหาหมอ แต่พอหนูนิดได้ยินก็ร้องไห้บอกว่า
ไม่
อืม <laughs> ไม่เอาหนูนิดไม่ฉีดยา เวลาแสนดีไปฉีดยาแสนดีร้องไห้ไหมคะ
อือฮึฉันร้องไห้แต่ฉันไม่ทำ
แต่แสนดีก็ยอมให้ฉีดใช่ไหม
อือฮึ
แสนดีเป็นเด็กดีไหม
I wanted I wanted my old doctor. I want another doctor.
อือหือ แล้วหมอฟันก็ก็แก่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฉันชอบ
อืม แล้วแสนดีทำไมถึงบอกไม่ชอบคุณหมอแก่ ทำไมถึงไม่ชอบ
Because he's black.
ไม่สวยเหรอ
Mm-hmm. Black, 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 black.
อเล็กซานดราคุณแม่จะบอกให้นะ ว่าเราไม่ควรตัดสินใครแค่แค่เขาสวยหรือไม่สวย คุณแม่เคยสอนหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ไม่ต้องมาบีบเลย เดี๋ยวซิลิโคนแม่หลุด บอกว่าไม่ให้บอกว่าชอบหรือไม่ชอบใคร เพราะหน้าตา เพราะเสื้อผ้า เพราะสิ่งที่เขาสวมใส่ แต่ให้ไม่ชอบเพราะอะไรคะ เพราะนิสัย ถ้าเกิดเขาเป็นคนไม่ดีแต่ดีไม่ชอบได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาหน้าตาไม่สวย เขาหน้าตาแก่ มันเป็นแค่สิ่งภายนอก แต่ดีห้ามไม่ชอบ โอเค
Okay.
ใช่ไหม
Okay.
อืม โอเคอะ แล้วเหมือนกับอีกครั้งหนึ่งที่แสนดีไปให้อาหารแกะ จำได้ไหม ที่ฟาร์มโคเบนเตล แล้วมีแกะตัวหนึ่งแสนดีไม่ชอบ แต่ดีบอกว่าอะไรคะ เป็นเพราะอะไรคะ เพราะมันไม่สวย
Mm-hmm.
ดีไหม
I want to fit, I want to fit in another klein one too, Mom.
แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนคิดเหมือนแสนดีหมด แล้วไม่ยอมให้อาหารมัน มันจะหิวไหมแสนดีว่ามันจะหิวไหม
Mm-hmm.
แล้วดีไหมทำแบบนี้ดีไหม ให้ปล่อยให้มันหิวดีไหม
Mm-hmm.
ดีหรือไม่ดีคะอือหือแปลว่าดีหรือไม่
D, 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 D.
ไม่ดีสงสารมันลูก ถ้าเกิดมีคนหนึ่ง ถ้าเกิดมีเพื่อนที่กินดาการเต้นมา มาหาแสนดีแล้วบอกว่าไม่เอาเราไม่เล่นกับแสนดีแล้วแสนดีไม่สวยดีไหม
Mm-hmm.
ใช่ไหม
Mm-hmm. That makes me sad.
อืม เห็นไหมแสนดีก็เสียใจใช่ไหม ใช่ไหม ทั้งที่แสนดีเป็นเด็กดี แบ่งปันขนมให้เพื่อน แบ่งปันของเล่นให้เพื่อน แต่เพื่อนก็ยังไม่อยากเล่นกับแสนดี เพราะแสนดีไม่สวย แสนดีว่ามันโอเคไหม ใช่ไหม
Mm-mm.
เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใครแค่หน้าตาภายนอกโอเค โอเคไหมโอเก่งมากอ่ะแล้วเป็นยังไงต่อคะคราวนี้
ไม่รู้
นี่อ่ะ
We was here.
อืม เย้ หนูได้ถ่ายแล้วไหม
แล้วก็ป้าป้ามาม่าทำ and
เดี๋ยวยังไม่อ่านเลยอ่านให้อ่านให้อ่านแล้วอ่านก่อนโอเคแต่นี่ดูแล้วแต่นี่แล้วพอถึงวันที่ป๊าป๊ามาม่ามารับกลับไปแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าโรงเรียนปิดมาม่าพาแสนดีไปอยู่กับโอป้าโอม่าที่เมืองไทยไปไหมแล้วมาม่าก็กลับมาออสเตรีย ทิ้งอเล็กซานดราไว้กับโอป้าโอม่าที่เมืองไทย ทำไมอ่ะลูก อ่านจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะชอบไหม
อืม
บอกหน่อยสิคะทำไมหนูถึงชอบหนูนิดคะ
อืมเพราะหนูนิดงองแง
<laughs> เหมือนแต่นี่งอแงด้วยไหม ทำไมหนูถึงชอบหนูนิดมากบอกหน่อยสิคะ
เพราะหนูนิดคือเป็นเด็กดีเหมือนอเล็กซานดรา
<laughs> จริงเหรอ แต่อเล็กซานดราเป็นเด็กดีจริงเหรอคะ
อือฮึ
เออเด็กดียังไงบ้างไหนบอกแม่หน่อยที่ว่าทำไมหนูถึงเป็นเด็กดีหนูทำอะไรบ้างทำไมหนูถึง
เซนนี้ไม่บอก
อ้าวไม่บอกไม่บอกว่าจะรู้ได้ไงหนูเป็นเด็กดีหรือเปล่าบอกหน่อยสิว่าทำไมหนูถึงเป็นเด็กดีคะ เพราะอะไรคะหนูทำอะไรบ้าง
เพราะเซนนี่เป็นเด็กดีแล้วก็หาหมอ
อ๋อแต่นี่ไปหาหมอด้วยเหรอคะ และยอมให้คุณหมอฉีดยาไหมคะ
ค่ะ
ไหนฉีดยาตรงไหนชี้ให้ดูหน่อยสิ
ตรงนี้แค่ตรงนี้
แล้วเจ็บไหมคะ
เจ็บ สุดสุดเจ็บสุดสุด
<laughs> เจ็บสุดๆแล้วทำไมหนูถึงยอมให้คุณหมอฉีดคะ ทำไมหนูถึงยอมให้คุณหมอฉีดยาท่าน
ฉันนี่ไม่รู้ฉันนี่ไม่รู้ฉันนี่ไม่รู้
อืมเพราะฉีดยาแล้วหนูจะหายป่วยไงลูกใช่ไหมคะ
อือหือ
อื ม โอเค เดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือกันต่อบอกลาพี่บี้ก่อนโอเค บอกว่าไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ให้พูดทำดีๆสวัสดีค่ะสวยๆคุณแม่สอนว่าไงคะ
สวัสดีค่ะ
เอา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 
สวัสดีค่ะ
เอานิ้วอ่าเอานิ้วจิ้มที่ปลายจมูกใช่ไหมคะหนังสือหนูนิดนะคะก็มีหลายเล่มมากๆแต่ละเล่มก็จะมีเนื้อหาแตกต่างกันแต่จุดประสงค์โดยรวมทุกเล่ม ล้วนสอนเกี่ยวกับลักษณะนิสัยของเด็กอะค่ะ เนื้อหาเรียบง่ายค่ะเด็กเข้าถึงง่ายน้องแสนดีก็เลยชอบมากแล้วคำศัพท์ก็ง่ายด้วยแถมภาพยังสวยน่ารักนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีลูกสาว สามถึงห้า ขวบหรือจะเป็นเด็กผู้ชายนิยาก็คิดว่าเขาเข้าถึงนะคะ เด็กในวัยนี้ก็คือสามขวบ สามขวบยัง ยังแยกเพศไม่ออกนะคะ แต่สี่ขวบก็จะเริ่มแยกแยกเพศออก ห้าขวบนี่แยกเพศออกอย่างชัดเจนนะคะ แต่โดยส่วนตัวก็คือนิยาซื้อเช่นป๋องแปงมา น้องแสนดีก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับ เพศที่แตกต่างนะคะ เขาสนใจเนื้อหาในหนังสือมากกว่าค่ะ นิยาก็เลยอยากจะแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร อยากจะหาหนังสือดีๆ ให้ลูกวัยสามถึงห้าขวบอ่านนะคะ แล้วไม่รู้จะเริ่มต้นที่ไหน นี่เลยค่ะหนูนิดเป็นหนังสือสร้างเสริมลักษณะนิสัยให้เด็ก น่ารักเนื้อหาเข้าถึงง่ายเข้าใจง่าย นิยาคิดว่าเด็กๆต้องชอบแน่ๆค่ะ เพราะน้องแต่นี้เป็นหนึ่งในดวงใจเลยค่ะ เขาชอบมากๆค่ะ